เอาแล้วครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับเล่นสอง ไอ ดี ในเครื่องเดียวนะผมวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วแล้วผมจะสอนแบบละเอียดที่สุดแล้วนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ไปดูกันเลย
幸も行かないだらけ。君の気持ち、君の気持ち。
เอาแล้วครับผมวิธีง่ายๆนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมเลยนะครับก็คือ Gmail นะครับผม Gmail ที่เอาไว้นะครับผมมาล็อกกับอ่า Play Store นะครับผมเป็น Gmail ที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่มีอีเมลอยู่แล้วก็สามารถนะครับผมเอามาผูกกับ Play Store ที่จะโคลนออกมาก็ได้นะครับผมเพราะว่าขั้นตอนนะครับผมมันจะทำการต้องได้โคลน App Store หรือว่า Play Store เนี่ยก่อนนะครับผมเออไม่รู้ว่า iOS จะมีหรือเปล่านะผมแอปนี้นะก็ Android นี่ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับผมก็ลองเอาไปทำดูตามคลิปผมได้เลยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มจากอ่าอีเมลแล้วเนาะหลังจากที่ทุกคนมีอีเมลแล้วก็ทำตามผมได้เลยนะครับ แล้วผมขั้นตอนง่ายๆนะครับผมสำหรับเล่นสอง ไอ ดี ในเครื่องเดียว ทุกคนต้องมีแอป Cloning นะครับเพราะมันจะใช้เป็นวิธีแอป Cloning นะสำหรับใครที่ทำสองบัญชีหรือแอปคู่ขนานหรือหลายบัญชีที่มันแบบที่ผมเคยขึ้นรูปให้ก่อนแบบคลิปก่อนที่ผมเคยสอนไปนะมันมันยากเนาะเออแอปนี้ง่ายสุดแล้วทุกคนก็ดูโหลดแอปนี้มานะครับผม นี่เลยแอปตัวนี้นี่ ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวที่ผมลากอยู่เนี่ยอ่านี่ดูนะครับผมตัวนี้เลยนะครับทุกคนต้องโหลดมานะครับผมหลังจากที่ทุกคนโหลดแล้วนะเออเดี๋ยวออกก่อน ทุกคนโหลดมาเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการกดเข้าไปในแอปนะเราต้องไปทำการ อ้าวอย่าลืมสร้างเมลด้วยนะครับทุกคนเข้ามาหน้าแรกนะมันจะไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะอันนี้คือสิ่งที่เราโคลนออกมาแล้วนะครับผม เออสำหรับใครที่เข้ามาแล้วมันจะให้อนุญาตก็กดอนุญาตแล้วก็ อ่ากดยอมรับไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็มาตรงนี้ครับผมตรงกลางนี่เลย นี่ก็จะประมาณนี้ที่ไม่โคลนอะไรไว้ก็สามารถโคลนได้เลยนะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับผม อ่าอันนี้ผมโคลนเป็น อ่า Google Play Store แล้วทุกคนก็หาทำการ โคลน Google Play Store นะครับผมเออหรือว่า Play Store นั่นแหละเอาไว้โหลดนะครับผม กดโคลนนะครับผมอ่ะวิธีกดโคลนนะเดี๋ยวผมจะลองโคลนแอปแอปหนึ่งให้ดูกันแล้วกันเป็น อ่า เป็น Bilibili ก็แล้วกันนะครับผมอ่าทุกคนกดเข้ามา โอเค โอเคนี่ครับมันก็จะเข้ามาที่ เด้งเข้ามาที่ Play Store เลยนะครับเราก็ทำการ <coughs> กดดาวน์โหลดไปนะครับผม อ่าตรงนี้มานี่นะครับผม เอามาอีกทีหนึ่งนะ อ่าทุกคนก็เลือกนะครับผมโคลนเป็น Play Store วิธีการโคลนนะผมกดเข้ามาตรงนี้ กดบวกนะครับผมอ่ากดตรงนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วกดตรงนี้ก่อนก็ได้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ว่าผมกดไปแล้วนะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้มันจะเด้งเข้าให้นะครับจากนั้นเราก็ทำการลงชื่อเข้าไซต์ Play Store จากนั้นก็หลังจากลงชื่อเข้าไซต์เสร็จแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาดาวน์โหลด Dream League ใน Play Store เลยนะครับผมอืมอันนี้ผมมี Play Store ถึงสองอันนะเพราะว่าโคลนออกมาแล้วนะครับผมนี่ครับผมโคลนออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็ไปดาวน์โหลด Dream League ในนั้นนะครับผมจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับผมแค่นี้แหละ อ่าแค่นี้เราก็สามารถเล่น Dream League สอง ไอ ดี ในเครื่องเดียวได้แล้วนะครับผมเออก็สมมุติเอาว่า Bilibili ตัวนั้นนะครับเป็น App Store ก็แล้วกันหรือว่า Play Store Google Play Store อะไรเออก็เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบนั้นนะก็สมมุตินะเพราะว่าผมทำการโคลน Play Store ไปแล้วไงผมไม่สามารถโคลนได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับมันได้แค่รอบเดียวก็คือโหลดมาแอปหนึ่งก็สามารถเล่นได้เพิ่มอีกหนึ่ง ไอ ดี ถ้าใครทำสองบัญชีหรือหลายบัญชีได้ก็เล่นได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆแต่แอปนี้นี่ง่ายสุดแล้วนะครับผมสำหรับที่ผมนำมาในวันนี้เออแล้วก็ลองไปทำดูได้นะครับผมจากนั้นก็กดเข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์ค้นหาดาวน์โหลด Dream League Soccer เลยแล้วกดติดตั้งแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วแล้วก็กดเล่นเลยมันก็ได้สร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วนะครับผมเออแล้วถ้าใครสนใจอยากได้ ไอ ดี แบบไหนก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับตอนนี้ผมมี ไอ ดี ปล่อยอยู่ถึงสอง ไอ ดี กันเลยทีเดียวนะผมเป็น ไอ ดี ราคาถูกแล้วก็มี ไอ ดี Full Team Arsenal ด้วยนะครับรอติดตามกันนะผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้ว
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes.